ดูผอมลงมากอ่ะพี่วุ้น
ใช่ก็พยายามแบบจริงๆก็กินเท่าเดิมนะแต่ว่าพยายามลดเมื่อก่อนคือแบบไม่เคยลดไม่เคยตั้งใจลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังๆก็เริ่มแบบลดความอ้วนนิดนึงดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ทำไมไม่อยากลดคะ
เออทำไมอยากลดอ่ะ
คือเหมือนรู้สึกใส่เสื้อผ้าง่ายขึ้นคือลดไม่ได้แบบอดอาหารนะกินเท่าเดิมแต่ว่าเมื่อก่อนอาจจะไม่ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยหลังๆก็ออกกำลังกายมากขึ้น
อืม หายไปเยอะไหมคะน้ำหนักหรือว่าเฉลี่ยส่วน
ประมาณ2 โลหายไป2โลเองนิดเดียวใช่
เออ เออ
เกินแต่ว่าดู
แต่เอวก็เล็กเอวบางมากเลยค่ะ
เอวเลย
เหลือเท่าไหร่คะ
เอว23นะตอนนี้ เมื่อก่อนจะแบบ24 25มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะลดลงอ่ะแต่ว่าก็รู้สึกว่าใส่เสื้อผ้าสบายขึ้น
ทำยังไงกับเสื้อผ้าที่ใส่มาก่อนหน้านี้
มันก็ยังไซส์เดิมแต่มันก็แค่แบบต้องเปลี่ยนแนวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณนิกว่าไงบ้างคะผอมพอดีแล้วหรือว่าผอมไป
เออ
คุณนิก
เขาบอกโอเคกำลังดีค่ะ
อ่า
แปลว่าเขาชอบแบบ
ใช่
เขาชอบแบบไหนมากกว่ากันตอนนี้หรือว่ากัน
ไงก็ได้ เรื่องไม่เยอะค่ะวันนี้
เออ
ได้หมด
เขาไม่ได้ซีใช่ไหมว่าเราจะอ้วนจะผอมได้
ไม่แต่เขาก็ไม่อยากให้ผอมมากหรอกเพราะว่าก็เดี๋ยวสุขภาพไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
งั้นแสดงว่าตอนนี้เราชอบ
เขาบอกโอเคแล้วตอนนี้
ไม่ต้องลงแล้ว
ไม่ต้องลงไม่ต้องขึ้นกำลังดีซึ่งยากมาก เพราะว่าการขึ้นน้ำหนักขึ้นมันง่ายมากไงแต่ว่า
แต่ลงมันยาก
ลงมันยากกว่า
หลายคนก็มองว่าแบบดูแลตัวเองดีมากอ่ะโทษนะอายุก็อาจจะแบบเพิ่มแต่ว่าก็ยังดูแลตัวเองดีอยู่
พูดมาเลยดีกว่าถ้าจะพูดขนาดนี้ ก็อายุก็เขาเลข4แล้วอ่ะพูดตรงๆ
เออ เออ
ก็ออกกำลังกายก็ต้องดูแลตัวเองไอ้ไม่มันยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยมันก็ยิ่งรู้สึกว่ามีจุดที่มันต้องดูแลอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ยิ่งประสบการณ์ที่ผ่านมาเราจะรู้แล้วว่าทำอะไรแล้วมันจะสวยทำอะไรแล้วมันจะไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอามาใช้กับช่วงนี้แหละ
คือว่าจะสตาร์ทอยากจะสตาร์ทไว้เท่านี้
ซ่อมหน่อย เฮ้ยอยากเหมือนกันเดี๋ยว50มาดูกันอีกทีว่าเป็นยังไง
โอ้โห
10 ปี
เออ
ค่ะ
พี่วุ้นขอถามเรื่องไอหน่อยค่ะ
อ๋อค่ะ
พอจะทราบข่าวอะไรบ้างไหมคะ
ข่าวอะไรอ๋อ
ที่แบบเหมือนมีคนออกมาแฉว่าใช้
ผ่านทางไอจีอะค่ะ
สามีร่วมกับไอซ์อะไรอย่างเงี้ย
โหคือแบบได้ยินผ่านๆมากๆเลยอ่ะเลยแบบไม่ได้รู้ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
เหมือนเริ่มมันเริ่มมีคนออกมาแฉเรื่อยๆเรื่อย
เหมือนได้ยินผ่านๆไม่ได้แบบไม่ได้รู้ detail อะไรเลยอะค่ะแล้วก็แบบเห็นตามข่าวอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องอะไรมากมายเลย
ๆไม่ได้
ไม่ได้อ่าน <laughs> ไม่รู้
ไม่ได้คุยกับไอซ์
แต่คิดว่าน้องเขาโอเคนะดู ไม่ได้คุยกันเลยค่ะแต่ว่าก็เท่าที่อัปเดตกันใน IG อะไรอย่างเงี้ยก็เห็นน้องเขา happy ดีมีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแล้ว
เท่าที่พี่บุญรู้จักพี่ไอคือเขาเป็นคนเข้มแข็ง
ใช่แล้ววุ้นคิดว่าเขาอยู่ในวงการมานานมันแบบ ไม่ว่าอะไรมันก็เขาก็มีแบบภูมิคุ้มกันแน่นหนาแข็งแกร่งอยู่แล้วอะค่ะ ใช่เราพวกเราเนี่ยพูดเลยเลยกันผ่านข่าวผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมากเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นจุดที่แบบรู้แล้วว่าควรจะทำยังไงแล้วมีความสุข